อ๋อเห็นค่ะเห็น เห็นพี่ด้วยค่ะเห็นไหมคะ วันนี้สองสาว มาทาน
Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because
นี่วันนี้พาพี่อุบลมาเที่ยวค่ะ นี่ อันนี้อยู่ร้านอะไรนะพี่มุมอร่อยเนาะ
ร้านมุมอร่อยค่ะ
นี่อยู่ร้านมุมอร่อย
โอ้ยังเห็นปราสาทสัจธรรมอยู่
โอ้ไหนไหนไหนร้านมุมอร่อยนี่อยู่ที่นาเกลือนะคะ เนี่ยตอนนี้น้ำลง น้ำลด
น้ำลงเพราะว่าไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำ
เห็นไหมคะ ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมา นี่ เขาติดทะเลนะคะแต่ว่าตอนนี้น้ำลง โน่นมองไปโน่นยังเห็นปราสาทสัจธรรมอยู่ โค้งฝั่งโน้น คนก็เยอะนะคะ ร้านใหญ่มากร้านนี้เดี๋ยวเรา รอดูอาหารนะคะเพราะพวกเราจะทานอะไรกัน นี่ค่ะสองสาว มาร้านมุมอร่อยนะคะ นี่พี่อุบล
ได้
ได้กี่วันแล้วพี่มาถึงเมืองไทย
วันที่6 7 8วันนี้3 วันค่ะ
<laughs> วันนี้วันที่ 3 ตะเวนกินค่ะ
วันที่ 3ค่ะ
นะคะวันนี้ก็เลยมาลอง ร้านอาหารมุมอร่อยที่นาเกลือพัทยานะคะ สั่งอาหารไปแล้วตอนนี้ดื่มน้ำ
ดื่มน้ำมะพร้าว
มะพร้าวอ่อน สดๆเลยค่ะสดๆค่ะ นี่
ขอสดๆดีกว่าอยู่เยอรมันอยู่เยอรมันก็
<laughs> อยู่เยอรมันไม่สดใช่ไหมพี่
สดอยู่แต่ก็ไม่ค่อยได้ชื่นใจเท่าไหร่
ใช่ใช่คืออันนี้สดๆจากต้นเลยค่ะ
ค่ะ อ่า
เนาะ อืม โอ้ยสดชื่นสดชื่นค่ะ
ค่ะ
สดชื่นใครจะอิจฉาก็ว่ากันไปเนาะพี่บนเนาะเออ
สอง
อิจฉาไหมคะสองสาว
สองสองสาวร้อยกว่าค่ะ
เออ <laughs> ใครจะอิจฉาก็ช่วยไม่ได้นะคะ น้องๆคนไหนฝากป้าอุบลเที่ยว
เหลือ เนี่ยตอนนี้เหลือกำไรชีวิตนะคะ
อืม
ขาดทุนมาเยอะแล้วตอนนี้กำไรแล้วค่ะ
ใช่ใช่ใช่ <laughs>
เออ นะ
มาเดี๋ยวเราจะทานให้จะได้เห็นนะคะว่าพวกเราจะทานอะไรกันเนาะพี่
เดี๋ยว เนาะ เนาะอาจารย์เราต้อง ตรงไหนอร่อยเราต้องไป
ใช่ค่ะ
ตรง เราต้องสืบหาความอร่อยของเขาให้ได้
ใช่ค่ะ
และเวลานั้นไม่ต้องให้ใครมาเคาะลงเรียกให้กินนะคะ
ใช่ค่ะมีแรงกินหรืออ้าปากกินหรือเคี้ยวได้ตอนนี้กินเลยค่ะเนาะไม่ต้องรอค่ะหาความสุขใส่ตัวที่เหลือนี่คือกำไรชีวิตทั้งหมด
แก้วมีความสุขที่สุดเลยค่ะ
<laughs> เราไม่รู้ว่าเราจะได้ตื่นมาอีกไหมวันต่อมาใช่ไหมพี่เออนั่นแหละคือชีวิตมันไม่แน่นอนไงเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี้ยหาความสุขใส่ตัวดีที่สุดค่ะอยากกินอะไรกินอยากไปเที่ยวที่ไหนไปเนาะพี่บนเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นั่นแหละ
อยากสวยแต่งสวยเอาให้หมดเลยอ่า
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
เออหรือมีครั้งเดียวในชีวิตค่ะ
ค่ะ
เออ
ใช่ถูกต้อง
มีครั้งเดียวในชีวิตเออ
ถูกต้องแล้วค่ะ
เออ
<laughs>
ดูสีมันแล้วมันจะโอเหมือนไอ้นั้นหรือเปล่า
เนี่ยอาหารจานแรกมาแล้วนะคะ อันนี้ทอดมันกุ้งค่ะ เดี๋ยวพี่อุบลจะชิม พี่อุบลจะชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไง นะคะ
จะผ่านไหม
หน้าตาของทอดมันกุ้งร้านมุมอร่อยที่นาเกลือพัทยานะคะ ดูว่าพี่อุบล
มันไม่กรอบเหมือนเสียงมันไม่โป๊ะเหมือนเมื่อคืนนั้น
เสียงไม่โป๊ะใช่ไหมคะ
เสียง
เออ รสชาติเป็นไงคะพี่
เขาใช้ กุ้ง กุ้ง กุ้งเยอะ แต่ว่าไอ้ความ ไอ้ความที่ว่ามีไม่มีไอ้คำ เขาเรียกอะไรแบบว่า เกล็ด เกล็ดขนมปังอ่ะมันไม่มีมัน
ค่ะค่ะ คือ รู้สึกว่ามีแต่เนื้อกุ้งใช่ไหมพี่
มันมีแต่เนื้อกุ้งอ่า
อืม
แล้ว มีแต่เนื้อกุ้งกับ เหมือนจะมี ผงผงโกกินิดๆอ่ะ
ค่ะ
ผงโกกินิดๆแล้วก็ไข่ แต่ข้างในมันกุ้ง
ค่ะสัมผัสได้ว่าเป็นกุ้ง
เนี่ยเป็นกุ้งสดกุ้งเยอะ
กุ้งเยอะ
แต่ว่าเกล็ดขนมปังไม่มี
อ่า
แต่ที่เราไปกินคืนนั้นมันเกล็ดขนมปังมันเกาะเยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ คือแสดงว่าคนละสไตล์ การทำคนละสไตล์นะคะอ่ะ
อืม อืม
ผ่านไปค่ะอาหารจานที่หนึ่งนะคะ
อืม
นี่พี่อุบลมาชิม <laughs> สั่งตรงมาจากเยอรมันมาชิมอาหาร นะคะ อ่ะเดี๋ยวรอดูอาหารจานต่อไปค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ไอ้นั่น
นี่ค่ะ พี่อุบลจิ้ม
เนี่ย
นี่ค่ะ
เก๋ กุ้งสดๆเลยทอดมันกุ้งที่เก๋ชอบกินนี่แหละ
เออ
อืม
ที่ร้านมุมอร่อย
อืม
ก็เก๋ชอบร้านนี้บอกว่าอาหารก็อร่อย
อืม อืม
อร่อยใช่ไหมพี่กุ้ง
อร่อย
อืมคือเนื้อกุ้งมันเยอะใช่ไหมคะ
มันได้กุ้งเลย
เนี่ยเห็นไหม
สดด้วยนะอาจารย์กุ้งสดด้วยนะอืม
สด กุ้งสดใช่ไหมคะ
กุ้งสดเลย
เนี่ยเห็นไหมพี่เนี่ยดูข้างในสิพี่บน
อืม อืม อืม
เนี่ย นี่เห็นไหม
เนี่ย
นี่กุ้งเต็มเต็มมาเลย
กุ้งสดๆเลย ใช่
โอเคค่ะ
อันนี้ เดี๋ยวนะคะ เออ
เดี๋ยวอาหารจานต่อไปค่ะทีนี้ อาหารจานที่สองมาแล้วนะคะ
เออ ทำไม
นี่
ทำไมไม่มีไข่เหลืองเหมือนเมื่อกี้ล่ะ
ดู อันนี้คือปลาหมึกย่างใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ปลาหมึกย่างปลาหมึกไข่ย่างอ่ะพี่บนชิมทีนี้
ปลาหมึกไข่ย่าง แต่ว่า
ดูน้ำจิ้ม Seafood เป็นไงคะพี่มีไข่ไหม
เออเดี๋ยว เอ้ยอยู่ในสมุดมันเหลืองกว่านี้นะ
อ่า <laughs> อันนี้ไข่ขาว
เอออยู่ในสมุดอ่ะมัน อันนี้มันทำไมไข่ขาวเมื่อกี้
เออ ไข่แท้ไข่แท้หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ดู นี่พี่อุบลนักชิมค่ะ สั่งโดยตรงมาจากเยอรมันนักชิม
อืม
เป็นไงคะพี่
น้ำจิ้มเขา Seafood จริงๆค่ะ
น้ำจิ้มนี่สุดยอดแล้วใช่ไหมคะ
สุดยอดแล้วค่ะ
Seafood จริงๆแล้วหมึกเป็นไงคะปลาหมึกสดไหมคะ
Seafood จริงๆ ปลาหมึกนี่ คือก่อนที่จะมาจากเยอรมันน่ะนึกอยากกินปลาหมึกไข่
ค่ะ
ปลาหมึกไข่ แล้วก็เลยต้องมากินเนี่ยแต่มันไม่เหมือนในสมุดที่เราดูใน
เออ <laughs> เออไม่ตรงปก
เมนูของเขา มันไม่ตรงปกนะแต่ว่าเดี๋ยวลองชิมไข่มันดูซิ
เออ อ่ะชิมค่ะ
ตามที่เราอยากกินปลาหมึกไข่
ค่ะ
ลองดูซิว่า สำหรับ สำหรับคอเบียร์
ค่ะ
ใช้ได้
อืม
แต่ว่าป้าอุบลไม่ใช่คอเบียร์
ค่ะ
ก็คือกินได้รอบคนอยากกินไข่ปลาหมึก
เออ เออค่ะค่ะ
นะ ก็ใช้ได้ค่ะผ่านค่ะ
ผ่าน <laughs> อันนี้พี่บงก็บอกว่าผ่านนะคะโอ้ย
น้ำจิ้มผ่าน
คิดถึงใครเนี่ยเฮ้ยพี่เวลากินอาหารทะเลอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยคิดถึงใครคิดถึงน้องนุ่งทางเยอรมันไหมพี่บน
อืม คิดถึงคอเบียร์ที่เยอรมัน
นั่นเห็นไหม มามามา
อืม ทายมาทายมา
นี่
เออเดี๋ยวป้าอุบลจะ เออเดี๋ยวป้าอุบลจะเฉลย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 
เมนูนี้นะคะ
เมนูนี้
อ่า
เนี่ยป้าเชื่อว่า
อ่ะ ดูสิ
ไม่มีใครรู้จัก ป้าก็รู้จักครั้งแรกวันนี้แหละค่ะ ปลากระพงส้มตำ
โอ้ยดูดูดู เป็นไงพี่รสชาติ
เดี๋ยวนะจ๊ะ
เหมือนตำไทยไหมคะหรือตำอะไร
ตำไทยค่ะ
ตำไทย
อร่อยค่ะ
รสชาติตำไทยเลยใช่ไหมคะตำไทยจริงๆเลยใช่ไหมคะพี่
ตำไทยเลยค่ะ ตำไทยค่ะ
เนี่ยมันจะมี อันนี้คือปลากระพงทอดไหมพี่
ปลากระพงทอดนะคะแล้วตอนนี้
เออ
เดี๋ยวชิมตัวเนื้อปลาก่อนแป๊บ
ค่ะ
อือหือ น้ำจิ้มก็สุดยอดและน้ำส้มตำก็สุดยอดเลย อืม ปลากระพงทอด อร่อย อร่อยมาก
ปลากระพงสดๆเลยใช่ไหมคะ
สดๆเลยค่ะอาจารย์ปลาสดจริงๆ
อืมเนาะ โอ้ย
โอ้
คิดถึงคิดถึงคนทางไกล
เออเนาะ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 
คิดถึงคนทางไกล
อ่ะอาจารย์มา
ดูนะคะ Guten Appetit ค่ะพี่
ดันก็โอ้อร่อย
เนี่ยดูอาหารเราวันนี้นะคะสองสาวสองสาวเกินร้อยค่ะ เนี่ย ตอนนี้สั่งมาสามอย่างก่อน นะคะ
สามอย่างค่ะ
แต่ก็อร่อยทุกอย่างชิมแล้วนะคะพี่อุบลสั่งตรงมาจากเยอรมนีเพื่อมาชิมอาหารร้านนี้โดยเฉพาะ
ปลากระพงส้มตำอร่อยมากค่ะ
อร่อยมากใช่ไหมคะพี่
อร่อยมากจริงๆเลย
อ๋อ
มันนุ่มอะอาจารย์เนื้อนุ่ม
เหรอคะ
และกรอบนะ
โอ้ยพี่ต้องจำไปทำที่โน่นด้วย เออ
มันไม่ได้กรอบอย่างนี้ไม่รู้
ไม่กรอบ
เขาใส่อะไรเข้าไปที่เขา
แล้วปลาก็สดใช่ไหมพี่
ก่อนที่เขาจะทอดเนี่ยเขาต้องมีวิธีอะไรของเขามันถึงกรอบไง
เนี่ย แสดงว่าเมนูนี้ที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ปลากระพงที่หนึ่ง
โอ้ยนี่
ให้ปลากระพง
ให้ปลากระพงที่หนึ่งเออเต็มร้อย
100% ค่ะ เต็มร้อยเลยค่ะเต็มร้อยเลยค่ะ
โอ้นั่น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  มาค่ะทีนี้มาทานเที่ยงกับพวกเรานะคะที่ร้านอาหารมุมอร่อยนาเกลือพัทยาค่ะ
มาเด้อมาเด้อแบบเนี้ยนะ